บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้อง ครึ้มฝน เมื่อวานนี้ฝนตก ตกตอนค่ำพี่น้อง ก็บ่แฮงดอก พอดีแผ่นดินลาย สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า สบายดีตอนสวยๆ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาววันกับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านอัมราพี่น้อง พากันขุดคลองสิใส่ท่อ ขุดคลองละลงนั่นหนองพี่น้อง
มาเด้อ บ่ขุดฮ่องน้ำไหลลงท่ง
ดินถมไว้พี่น้อง แล้วก็พากันขุดนั่น
คลองไว้ถ้าฝน
คลองไว้
ขุดคลองลงหนอง เอาน้ำ ค้างน้ำไว้แล้วบาดจะหน่อย
เดือน 6
จักหน่อยเดือน 6
จะตกกล้าเนาะ มีน้ำไว้ใส่แน่
หนองกะจกใหม่เลยพี่น้อง ลึกกว่าเก่า แล้วก็กว้างกว่าเก่าพร้อม บัดนี้มีแต่ขังน้ำไว้ ฝนก็ได้ตก 3 เม็ด พอดีแผ่นดินลายเมื่อคืนนี้พี่น้อง
แฮงเลย
ฟ้าแตก แม่นทางอื่น เมื่อคืนนี้อยู่ลาวบางหูด อุ้ย บ่แม่นมันไปตกแต่อยู่ในหั้นเหรอเมื่อคืน
เออ เฮาเว้าแล้วตอนเบิ่งมวยนี่เด้
ครบครบเนาะ
มืด มืดไปทางผู้ เป็นโมน เป็นโมน
วงดนตรีเขาน่ะเสพเฉยเมื่อคืน ฝนตกแล้วโพดอะไรได้เมื่อคืนนี่ ว่าแม่นน้ำแตกแก้งนี่ ซ้ำว่าไปตกแต่ในหั้นฝนเมื่อคืนนี่นะ โพดโพอีหลีได้พี่น้อง
เอานะ
หมอลำเรื่องแล้วจนบ่ได้เล่นเมื่อคืน
เล่นตอนใดเนาะบัดนี้
ค่อนจะแจ้ง เขาเล่นตี 2
ตี 2 ก็เช้าสวยพุ้นแหละ
สวย บ่แม่นซ้ำนี่ย่าแล้วบ่จัก ย่าแล้วแหละ
9 โมง 10 โมง
มีวงดนตรีกับหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย หากฝนน่ะแฮงแฮง ตอนหัวแลงน่ะบ่มีฝน เพราะว่ามันไหลขึ้นไปเด้เนาะ มันไหลขึ้นชายเทิงแล้วอ้อมลงพุ้น
เว้าอยู่ มืดฝนแม่นแล้ว
ฟ้าแตกปังปัง เออ เขาบ่ได้หยุดเมื่อคืนนี่ วงเขามันมีหลังคา เขางันเฉย
แม่นบ่
เอ้ย
เออ วงเขาได้หลังคาเฉยๆ
วงเขามีหลังคาได้ เขาเฮ็ดหลังคามาคักๆ นี่ หากฝนน่ะแฮงอีหลีได้ ซ้ำว่าไปตกแต่ในหั้นเมื่อคืนนี่นะ มาทางบ้านเฮาเพิ่นบ่มีฝน เอ้า มาทางพุ้นตกเอาแท้เอาว่า ถ้าแม่นว่าตกอัน คือทางเฮาเมื่อคืนนี่ห้วย
แต่มันได้เนาะ
โอ้ย น้ำหนองนั่นได้หลายเลย
เขามาไถให้แล้ว
มันหากบ่แฮงซื่อๆ ทางเฮานะพี่น้อง เมื่อวานนี่พอดีแผ่นดินลายซื่อ ตกมาคราวเดียว น้ำก็บ่ไหลดอก
คนนะ คันเคยเที่ยวทางใดเที่ยวทางนั้นแล้วแต่ของ
มันไปซ้ายใดไปซ้ายนั่น
ไปซ้ายใดเลยไปซ้ายนั้นนะ
ทางเฮานี่จักเด้อ จักสิส่ำใดพี่
บ่ทางเฮาก็สิตกอยู่มื้อ
จักมื้อนี้ก็มืดครึ้มนะพี่น้อง
ครึ้มทั้งอ้าวทั้งอะไรทั้งเนี้ย
แม่น ทั้งครึ้มทั้งอ้าว แต่บ่ฮู้ว่ามันสิตกตอนใด บ่บ่ายก็ค่ำๆ พู้นแหละ ส่ำเก่า ขวบเก่า ขวบส่ำมันมา เมื่อวานก็มันมา 5 โมง อยากมืดแล้วล่ะพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนนะ ฟ้าแตกวัน ฝนไหม้ฟ้าไหม้แตกตึงตั้งตึงตั้งมา อันนี้ก็พากันขุดคลองไว้พี่น้อง มีแต่ถ่าฝนมาแล้วก็เอาน้ำลง เพราะว่าถมข้างทางนี้แหละ ปกตินะมันต่ำทางนี้แล้วมันสิท่วมทางนี้ เวลาฝนละออกทางนี้บ่ได้ บัดนี้ก็เลยก้นคลองไว้ มีแต่ฝนตกมาก็คือเป่งลงหนอง บ่ให้มันอั้งทางนี้ โอ้ ยายบุญแล้วเลาะกวาดขี้เหงื่อขึ้นไปเทิงพุ้นพี่น้อง จูดขี้เหงื่อข้างตะคอง บุญก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เลยพี่น้องเอ้ย บุญบ้าน วันที่ 22 เดือนนี้คือมีแต่บุญแต่งานพี่น้อง
เออ เดือนนี้บุญก็บุญแล้ว
แม่น บุญต่อมื้อ บุญต่อมื้อ บุญ
วันเรา เออ กันใหม่ คันธจารย์บ่ คันธจารย์นี่บ่ บุญคือว่า
จักเด้ มื้อนี้อยู่บ้านโชกมื้อนี้ เขาอันพ่อไปขายกะแลมพี่น้อง พ่อน้องเมยก็ไปบ่มื้อนี้ มื้อนี้พ่อน้องเมยบ่ได้ไป ไปแต่พ่อบ่แป๊บ
มื้อคืนปั่นกะแลมมันก็ได้ทางหนึ่ง ไฟดับแล้วก็ยา
เออ กะแลมบ่คู่กันแสดงว่า
กะแลมบ่คู่กัน ปั่นบ่แล้วใช่
ก็เลยพ่อบ่แป๊บเพิ่นไป มื้อวานนี้เพิ่นก็ขายเบิดตั้งแต่ 3 โมงโหซั่น
เออ เบิดแต่เว็นเลยมื้อวานนี่ มาแต่
กะแลมเพิ่นเหลือหลายอยู่ได้มื้อก่อนก็เหลือจนอยากพบอันนั้นพุ้น
โอ้ย เราพื้นว่าซั่นวานนี่
มื้อวานนี่
เบิดก่อน เบิดแต่เว็นเด้ มันได้ขายดีเด้วานนี่
มื้อวานนี่เราไป เราได้ขายดี มื้อวานนี่เราขายเบิดตั้งแต่ 3 โมงพุ้นพี่น้อง ไปคราวเดียวว่าซั่น ก็เลยมา แต่เก่านะเพิ่นนั่นมาค่ำ
แต่เก่าเพิ่นมาค่ำเนาะ
แม่น มื้อวานนี่เพิ่นได้ขายดี มื้อนี้ก็ไปคือเก่า หากจักสิส่ำใดเนาะพี่น้อง มื้อดีมื้อบ่แหละ หากอากาศครึ้ม แต่ว่าครึ้มครึ้มฮ้อนๆ นะ ครึ้มอ้าวๆ ช่วงนี้มีแต่งานมีแต่บุญพี่น้อง บุญต่อบุญ เดี๋ยวก็ใกล้ลงหน้าผัดบุญบั้งไฟอีกแล้ว แล้วบุญบ้านเฮาก็พอดีสงกรานต์ต่อเนื่องกันเลย 13 14 15 16
คือว่าคลองตัวนี้รถเข้าบ่ได้แล้วบาด
เข้าบ่ได้แล้ว มีแต่ไต่พุ้น เพราะว่าท่อก็ใส่ไว้เลยพี่น้อง ท่อก้นไว้ มีแต่ก้นขอกตะคองนี่ให้มันไหลลงน้ำมัน มีแต่ถ้าเฮ็ดฮั้วแต่ฝ่ายนี่ ด้านทางนั้นก็ใส่คือกันนะพี่น้อง ใส่ท่อคือกัน ทางคันหนอง มีแต่รอแต่ว่าน้ำลงหนองเท่านั้น เต็มหนองนี่ก็หัวใส่ไปหลายเติบแล้ว
โอ้ ปีนี้ก็สิเต็มหนองง่ายๆ เด้อนะ
โอ้ย คันได้เต็มหนองนี่ โอ้ย พอแฮง
คันบ่รินเดือน 9 เดือน 10 ถึงสิเต็มหนอง
มันอันนั้นพี่น้อง จกเลิก
มันเลิก
ทั้งกว้างพร้อมอีก จกใหม่เด้ จกตื่ม
เออ ถ้าเลิกอีกว่ะ
แม่น
เต็มบรรจุหัว
จังเดียว ดำนาสุดแถว
และต้นกวนด้วยว่ะ
เออ ดำนาสุดแถวนี่แหละ ดูดลง ดูดไหลลงไป คันบ่ก้นใหญ่บัดน้ำมาบัดไหลบ่ทันเนี่ย ตันพร้อมอีก ต้องก้นคลองใหญ่ๆ ไว้พี่น้อง คลองใหญ่ๆ เลิกๆ แต่ว่าก็ไคอยู่ ทางนี้มันได้ถมแหละ ค่อยก็ค่อยก็บ่ปานใด เมื่อกี้มันค่อยมาทางนี้แฮงโพด ฝนตกมาจะได้น้ำท่วม
แม่นบ่มีท่วม
แม่น ได้ถมเลยทางนี้ หน้าเถียงพ่อใหญ่เลิน แล้วก็หน้าบ้านอำมาลาพี่น้อง บัดนี้มีแต่ไหลลงหนองก้นคลองหมดแล้ว
ฝนตกเป็นน้ำแกงหมดบ่
ว่าแต่ฝนบ่ตกตะกี้นะ น้ำมามีแต่มาอั้งอยู่ในเนี่ย อันบ้านอำมาลานี่พี่น้อง จนผู้ท่วมจนฮอดเถียงพ่อใหญ่เลิน บัดนี้ก็ถมหลายรถเติบ
แล่นเรื่อยๆๆๆ มาเลย
ตะกี้มันสิเป็นหนองพ่อใหญ่เลินนั่นอยู่นี่ หนองน้อยแล้ว บัดนี้ก็บ่ได้ถมดอกพี่น้อง จกต่อใส่กันเลย น้ำสร้างออกหลายอยู่บ่ล่ะบ่
ตักแล้วเมื่อวานนี่ไปตักในเดียวนี่ มื้อเช้าในบ้านนาโมงบ่ไผได้ลงไปเอานะ ลัดทุ่งไปนะ
วานนี้พากันลงขอดสร้างพี่น้อง
มื้อเช้าในบ้านนาโมงได้ลงไป
พากันไปขอดสร้างวานนี่ ก็ แต่ว่าน้ำมันก็ออกบ่อก็บ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้คันบ่มื้อสองมื้อพุ้นแหละ ไผก็บ่ว่าแต่มีน้ำสางอยู่ไส ไผก็รอแต่มาแก่อยู่ซั่น เขาเจ้ามักกินน้ำสางพี่น้อง เมื่อวานนี้ซุเพิ่นลงตักได้อยู่เคิ่งพุ้ยว่าซั่น ถ้าแม่นว่าฝนตกแฮงเมื่อวานนี่ตาย สิได้ขอนใหม่อีก
โอ้ ซานมื้อเมื่อวานนี่ก็สิแห้ง
มันไหล มันไหล มันไหลขึ้นเทิงเบิดเนาะ
ฝนเดือน 6 ลูก
ใส่บางแง่ ขอน้ำสั่ง
เต็มอยู่ซั่น เรื่องเต็ม
เต็มหนองบ่ต้องไปทางใหม่หรอก
ลัดเข้าใส่หนองอย่างเดียวพี่น้อง แต่ถ้าแต่มันเต็ม ยังอีกเคิ่งเติบอยู่ดอก เพื่อฝนสิตกอีกเทื่อหน้าพี่น้องเอ้ย หลังสงกรานต์ เผลอๆ เนี่ยก็ทำบุญบ้าน อีหลีเด้ มันเคยฮำปีนั้นได้เห็นบ่ ใครแล้วมันยังหยุด ถ้าแม่นมันบ่หยุด ห้วยวงบ่ได้เล่นปีนะ พากันแล่นเข้าโรงเรียนสนั่น
คราวหนึ่งแล้วหยุดเนาะ ปีนะ น้องแป้ง
แฮงเติบได้
เออ เติบมา หยุด เต้นต่อ
คันแม่นว่ามันบ่อันนั้นนะ ห้วย บ่ได้เซฟพี่น้องเอ้ย แต่ปีนี้จักบ่แน่ ปีนี้เขาบ่ย้านดอก คันตกกะวงเขามีหลังคา วงอันนี้เขาใส่หลังคาพี่น้อง
วงเดียวกันบ่กับลงคืนนี่ ผู้มาบัด
แม่น เทพพรชัย
เออ
มันมีหลังคา เขาเฮ็ดหลังคาคักแน่วง
ม่วนบ่เทพพรชัย
ม่วนวงนี้นะ ยืนหนึ่งเด้ ยืนหนึ่งในเขต
เทพพรชัยนี่แหละ ตะกี้คือบ่เคยได้ยิน
เขาแบบว่าแต่เฮิงแล้ว
ฮะ
เขาเปิดมาแต่เฮิงแล้ว เขาแค่ฮ้องกะสิมาดังนำละปีซื่อ
เดี๋ยวต้องแป้งตะกี้เลยเนาะ
แม่น
แล้วก็มี
ตะกี้เขามีแต่เล่นเฮือเด้ เขาเล่นเฮือช่วง
โอ้
เขาฮ้องกะสิมาเฮ็ดวงดนตรี
โอ้
บ้านหัวหาดท่าโพพี่น้อง
นั่นแหละ เฉพาะจังหวัดชื่อเทพ ชื่อปานนท์เฮือแข่ง
แม่น ตะกี้เราเฮ็ด เราอันนั้นเป็นอันนั้นเฮือ เราเล่นเฮือ เดี๋ยวนี้มาอันใส่ทั้งวงดนตรี ใส่ทั้งเฮือเดี๋ยวนี้
อ้าว
ฮอดยามเฮือก็แข่งเฮือคือเก่า
แต่ว่าบ้านหัวหาดท่าโพได้เนาะ
ฮอดยามบั้งไฟก็แข่งบั้งไฟ ไปได้ทุกทางพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิมาลงบุญบ้าน จักสิส่ำใดแล้วพี่น้อง หากแต่ว่าเครื่องเขาเจ้าน่ะสุดยอดเลย เมื่อคืนนี่ดังได้ ตอนนั้นเขาออกมากินข้าวนะ
ดัง
เออ
โอ้ย ขอเสียงอีกที ข้าวโพดโพดแท้ ตะกี้ว่าเสียงอัน
ตะกี้ว่าเสียงในใกล้ๆในโฉงตูนนี่
ว่าเสียงรถให้บรรดุมาแล้วบ่แม่น
มันบ่แม่นติ มันว่าดังๆหนึ่ง สิเป็นจั่งใดก็โปรดติดตามนำกันพี่น้อง มื้อบุญบ้านพุ้นแหละ และพี่น้องจ๋า มาวันนี้บ่าวแป๊บก็สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ลาแล้วพี่น้อง สบายดี